สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ร้อนๆแถวบ้านเรากันหน่อย เรื่องความตึงเครียดตรงชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละครับ ที่ดูเผินๆเหมือนจะเป็นเรื่องกระทบกระทั่งกันธรรมดา แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาวันนี้ มันชี้ไปในทางที่น่าสนใจมากเลยครับ ว่าเรื่องที่ชายแดนอาจจะเป็นแค่ละครฉากหน้า
ใช่เลยค่ะ
ที่เบี่ยงเบนความสนใจจากเกมการเมืองที่ใหญ่กว่านั้นเยอะมาก
ตรงประเด็นเลยค่ะ เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ เป็นรายงานเชิงวิเคราะห์ที่ปัดติดปัดต่อภาพให้เห็นเลยว่า ในขณะที่กัมพูชาพยายามสร้างแรงกดดันใส่ไทยอย่างหนัก ทั้งเรื่องทหารทั้งสงครามข่าวสาร แต่กลับมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่สำคัญกว่ามากกำลังเกิดขึ้น แล้วในสมรภูมินั้น กัมพูชากำลังจะเพลี่ยงพล้ำอย่างหนักเลยค่ะ
โอ้โห
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะพาไปดูทั้งละครฉากหน้า แล้วก็เกมที่เกิดขึ้นอยู่หลังฉากจริงๆ ซึ่งตัวเปลี่ยนเกมสำคัญก็คือเวียดนาม
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ละครฉากหน้าที่ว่าก่อนเลย สถานการณ์ที่ชายแดนจังหวัดตราดที่มีข่าวว่ากัมพูชาเคลื่อนกำลังรบพิเศษหน่วย BHQ เข้ามา
ค่ะ
ประชิดชายแดนไทยเราเลยตรงข้ามบ้านชำราก เรื่องนี้มันน่ากังวลขนาดไหนครับ และไอ้หน่วย BHQ นี่มันพิเศษยังไง
เรื่องนี้ต้องจับตาเลยค่ะ เพราะหน่วย BHQ ที่ว่าเนี้ยไม่ใช่หน่วยทหารธรรมดานะคะ แต่เป็นหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วระดับหัวกะทิของกัมพูชาเลย ถ้าให้เทียบก็คล้ายๆกับหน่วยซีลหรือหน่วยรบพิเศษของเรา
อ๋อครับ
การขยับกำลังระดับนี้มาประชิดชายแดน มันก็เลยเป็นสัญญาณที่ไม่ปกติ เป็นการส่งสัญญาณเชิงข่มขู่ที่ชัดเจนมาก แต่ว่าในมุมมองของผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินตราดของไทย กลับมองต่างออกไป ท่านมองว่าอาจจะเป็นแค่การสร้างข่าวเพื่อกดดันเรามากกว่าปฏิบัติการจริงจัง
เหมือนเป็นการเบ่งกล้ามโชว์ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วฝั่งเราตอบสนองกับท่าทีแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ฝั่งไทยก็ไม่ได้ตื่นตระหนกนะคะ แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความพร้อมเต็มพิกัดเลย มีการเตรียมแผนป้องกันประเทศที่ชื่อว่าจักรพงศ์ภูวนาถไว้รองรับ
อืม
และที่น่าสนใจคือ มีแนวคิดที่จะดัดแปลงเรือหลวงจักรีนฤเบศรให้สามารถบรรทุก ยู เอ วี หรือว่าโดรนได้ด้วย
โอ้โห
ซึ่งนี่คือการส่งสัญญาณกลับไปแบบนิ่ง ๆ แต่ชัดเจนมากนะคะ ว่าเราไม่ได้กลัวนะ แล้วถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราก็พร้อมรับมือเต็มรูปแบบเหมือนกัน
เป็นการคุมเชิงกันทางทหารที่ดุเดือดพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นนอกเหนือจากเรื่องกำลังทหารแล้ว มันก็มีการปะทะกันในอีกสมรภูมิหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าสงครามข่าวสาร
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ดูแปลก ๆ ที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวหาว่า ไทยใช้อาวุธปืนยิงใส่คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือ เอ โอ ที
และนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของละครฉากหน้าที่เราพูดถึงกันเลยครับ คือฝั่งกัมพูชานี่รายงานข่าวใหญ่โตเลยนะครับว่า ทหารไทยยิงปืนต่อหน้าผู้สังเกตการณ์นานาชาติ
ครับ แต่พอฝั่งไทยชี้แจงกลับบอกว่ามันเป็นแค่เสียงประทัด
ประทัดเหรอครับ
ค่ะ ดังขึ้นมาแค่หนึ่งนัดเท่านั้น แถมยังตั้งคำถามกลับไปด้วยนะว่า คณะ เอ โอ ที ที่กัมพูชาอ้างถึงอ่ะ มีตัวตนอยู่จริงในพื้นที่ตอนนั้นหรือเปล่า หรือเป็นแค่การจัดฉากเอาทหารตัวเองมาแต่งตัวเลียนแบบ
จากเสียงปืนกลายเป็นเสียงประทัด นี่มันเหมือนกับคนละเรื่องเลยนะครับ คือถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็แอบตลกอยู่นะ ที่เรื่องใหญ่โตระดับกล่าวหากันในเวทีโลกจะมาจากเสียงประทัดแค่ลูกเดียวคำว่าสงครามสารสนเทศที่พูดถึงนี่ มันคือการสู้กันด้วยข่าวแบบนี้เหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะๆเลยค่ะ
ไม่ใช่ด้วยปืน แต่เป้าหมายคืออย่างเดียวกันคือเอาชนะอีกฝ่าย
ใช่ค่ะ แทนที่จะยิงกระสุนก็ยิงข่าวแทน เป้าหมายคือทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้ามในเวทีโลก ทำให้คนในชาติของเขาสับสน หรือแม้กระทั่งสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองถ้าจะใช้กำลังในอนาคต ซึ่งกรณีเสียงประทัดเนี่ยเข้าตำราเป๊ะๆเลยค่ะ เพราะสื่อของกัมพูชาอย่าง Fresh News ก็โหมประโคมข่าวนี้ทันทีเลยค่ะ
พอพูดว่า Fresh News เป็นสื่อที่แหล่งข่าวระบุว่าคนใกล้ชิดรัฐบาลคุมอยู่ นั่นก็แปลว่าข่าวที่ออกมามันไม่ใช่แค่การรายงานข่าวปกติ
อืม
แต่เรามองได้เลยว่านี่คือกระบอกเสียงของรัฐบาลกัมพูชาโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ มันคือการปฏิบัติการทางข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ ที่มีแบบแผนชัดเจน พวกเขาพยายามดึงอาเซียน ดึงสหรัฐอเมริกาเข้ามาเป็นพวก เพื่อสร้างภาพว่าไทยเป็นผู้ร้าย เป็นฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลงสันติภาพ
อ๋อ
แล้วเรื่องก็ไม่จบแค่นั้นนะคะ พวกเขานำเรื่องนี้ไปร้องเรียนถึง ยู เอ็น ที่เจนีวา พร้อมกับใส่สีตีไข่เพิ่มข้อกล่าวหาที่รุนแรงขึ้นไปอีก ทั้งเรื่องการรุกล้ำอธิปไตย การโจมตีพลเรือนที่บ้านหนองยาแก้ว และที่หนักที่สุดคือกล่าวหาว่าทหารพรานไทยเจ็ดนายไปข่มขืนแรงงานหญิงชาวกัมพูชา
โห
ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงมากค่ะ
จากเสียงประทัดกลายเป็นเรื่องข่มขืนที่ ยู เอ็น เลยทีเดียว พอเจอข้อกล่าวหาหนักขนาดนี้ ฝ่ายไทยแก้เกมยังไงครับ การออกแถลงการตอบโต้เฉยๆ คงไม่พอแน่
ฝั่งไทยก็แก้เกมได้ฉลาดมากเลยค่ะ แทนที่จะมานั่งตอบโต้กันผ่านสื่อ ซึ่งอาจจะกลายเป็นสงครามน้ำลายไม่รู้จบ ไทยเลือกใช้วิธีที่แยบยลกว่านั้นมาก
คือยังไงครับ
คือเชิญคณะทูตทหารจาก สิบเจ็ด ประเทศ
สิบเจ็ด ประเทศเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากนานาชาติที่ประจำอยู่ในไทย ให้ลงพื้นที่จริงไปดูสถานการณ์ด้วยตาตัวเองเลย
แต่การทำแบบนี้มันก็เหมือนการเปิดหน้าไพ่ทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่มีความเสี่ยงเลยครับว่าเราอาจจะควบคุมสิ่งที่คณะทูตจะได้เห็นหรือได้ยินได้ไม่ทั้งหมด เผลอๆอาจจะกลายเป็นผลเสียกับเราแทน
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ มันมีความเสี่ยงแน่นอน แต่ในเกมนี้ไทยเลือกที่จะเดิมพันกับความจริงภาคสนาม เป็นการแสดงความมั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดเป็นความจริง และเราไม่มีอะไรต้องปิดบัง
อืม
การกระทำแบบนี้มันมีน้ำหนักมากกว่าแถลงการเป็นร้อยฉบับเลยนะคะ เพราะมันคือการเอาพยานบุคคลระดับนานาชาติมาพิสูจน์คำพูดของเรา และหักล้างคำกล่าวหาของกัมพูชาได้อย่างหมดจด โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย เป็นการใช้ความโปร่งใสเป็นอาวุธนั่นเองค่ะ
เป็นการแก้เกมในสงครามข่าวสารที่เหนือชั้นมากนะครับ แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นคือในขณะที่สาดโคลนใส่กันไปมาด้วยข้อกล่าวหารุนแรงขนาดนี้ แหล่งข้อมูลกลับบอกว่าเบื้องหลังแล้ว ทั้งสองฝ่ายยังจับมือทำงานกันอยู่หน้าตาเฉยเลย
ใช่ค่ะค่ะ คือความซับซ้อนของการเมืองระหว่างประเทศ ในขณะที่วาทกรรมทางการเมืองกำลังดุเดือด แต่ในทางปฏิบัติที่บริเวณบ้านหนองจันและบ้านหนองย่าแก้ว เจ้าหน้าที่เทคนิคของทั้งสองฝ่ายยังคงทำงานร่วมกัน ในการสำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมปักปันเขตแดน มีข้อมูลถึงขนาดว่าใช้โดรนสำรวจลำเดียวกันด้วยซ้ำ
โดรนลำเดียวกันเลยเหรอครับ
ค่ะ
ถ้างั้นมันหมายความว่าอะไรครับ เรื่องที่ทะเลาะกันใหญ่โตนี่มันเป็นแค่การแสดงเหรอ
อาจจะมองได้ว่ามันเป็นการเล่นเกมสองระดับค่ะ
สองระดับ
ระดับแรกคือเกมการเมืองที่ต้องแสดงท่าทีแข็งกร้าวเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง หรือเพื่อสร้างคะแนนนิยมในประเทศ แต่ในอีกระดับหนึ่งคือกระบวนการทางเทคนิค ซึ่งมันมีกลไกมีข้อตกลงระยะยาวที่ทำร่วมกันมานานกำกับอยู่ การที่กัมพูชายังยอมให้กระบวนการนี้เดินหน้าต่อไป ก็อาจจะแปลว่า ลึกๆแล้วพวกเขาไม่มีเหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะคัดค้านในทางเทคนิคได้
อ๋อ
หรืออาจจะรู้ดีว่าความขัดแย้งนี้เป็นแค่เรื่องการเมืองชั่วคราว แต่การปักปันเขตแดนเป็นเรื่องถาวรที่ต้องทำให้จบ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่า ข้างหน้าชกกัน แต่ข้างหลังยังจับมือทำธุรกิจกันอยู่ เอาล่ะครับ เราเห็นภาพละครฉากหน้า ทางการขู่ด้วยทหาร การสู้ด้วยข่าว แล้วก็ความร่วมมือที่สวนทางกันไปหมด ทีนี้เรามาถึงจุดที่น่าจะสำคัญที่สุดของเรื่องราวทั้งหมด
ค่ะ
ขณะที่ทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่ชายแดนไทยกัมพูชา จู่ๆก็มีผู้เล่นอีกคนเดินเข้ามาล้มกระดานของกัมพูชาจากอีกฝั่งเลย เรื่องมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ภาพทั้งหมดชัดเจนขึ้นมาทันที ในขณะที่กัมพูชากำลังง่วนอยู่กับการสร้างเรื่องที่ชายแดนไทย เวียดนามเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งกลับเคลื่อนไหวครั้งใหญ่แบบเงียบๆ
เงียบๆเลย
แต่ส่งผลกระทบมหาศาล นั่นคือการเริ่มโครงการถมทะเลสร้างถนน เชื่อมแผ่นดินใหญ่จังหวัดฮาเตียนกับเกาะเตียนหาย ซึ่งเป็นเกาะนอกชายฝั่งของเวียดนาม ระยะทางยาวถึง สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร
แค่สร้างถนนเชื่อมเกาะ ฟังดูเผินๆ ก็เหมือนโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั่วไป มันไปล้มกระดานของกัมพูชาได้อย่างไรครับ
เพราะตำแหน่งที่ตั้งของถนนเส้นนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ หากเรากางแผนที่ดูจะเห็นว่าแนวถนนที่เวียดนามกำลังสร้างนี้ มันทอดยาวขวางเส้นทางเดินเรือ ที่จะออกจากปากแม่น้ำโหมงเบรนนั้นพอดีเลย
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือ มันเปรียบเสมือนการสร้างเขื่อน หรือกำแพงกลางทะเล ที่กำลังจะปิดตายเส้นทางออกสู่ทะเลของเมกะโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กัมพูชา
นั่นคือ
โครงการคลองฟูนันเตโชค่ะ
โครงการคลองฟูนันเตโช นี่คือโครงการที่กัมพูชาประกาศว่าจะเปลี่ยนหน้าตาเศรษฐกิจของประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่ได้รับสนับสนุนจากจีนด้วย
ถูกต้องค่ะ โครงการนี้มีมูลค่ามหาศาลถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้
หัวใจของมันคือการขุดคลองเชื่อมจากกรุงพนมเปญให้ออกสู่ทะเลได้โดยตรง เพื่อลดการพึ่งพาเวียดนามในการขนส่งสินค้าผ่านทางแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชามาตลอด
ครับ
มันคือโครงการแห่งความหวามลักประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจของกัมพูชาเลยก็ว่าได้ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ แปลว่าคลองฟูนานเตโชที่กัมพูชาทุ่มเทความหวังไว้ทั้งหมด อาจจะกลายเป็นแค่คลองตันๆที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลอย่างที่ฝันไว้เหรอครับ ผลกระทบมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
รุนแรงมากค่ะ เพราะหัวใจของโครงการนี้คือการมีทางออกสู่ทะเลที่เป็นอิสระ ถ้าทางออกนั้นถูกปิดตายโดยพฤตินัยด้วยถนนของเวียดนาม ความคุ้มค่าในการลงทุนทั้งหมดก็อาจจะหายไปทันที
อืม
ทางเลือกที่เหลือของกัมพูชาคือต้องหาทางอ้อมออกมาทางอ่าวไทยแทน ซึ่งแหล่งข้อมูลชี้ว่าเส้นทางนั้นไม่เหมาะกับเรือสินค้าขนาดใหญ่ หรือถ้าจะทำก็ต้องขุดลอกมหาศาล
แล้วก็ต้องเดินเรืออ้อมไกลมาก
ใช่ค่ะ มันเหมือนคุณสร้างไฮเวย์แปดเลนสุดหรู แต่ปลายทางนั้นเป็นหน้าผา ไม่มีใครอยากจะใช้ไฮเวย์เส้นนั้นอีกต่อไป
โห ภาพมันชัดขึ้นมาเลย นี่มันไม่ใช่แค่การขัดขากันธรรมดา แต่มันคือการทำลายโครงการทั้งโครงการเลย นักลงทุนที่ไหนจะอยากเอาเงินมาลงกับโครงการที่ไม่มีความแน่นอนว่าจะออกสู่ทะเลได้จริง นี่คือการรุกฆาตที่เราพูดถึงตอนต้นรายการใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะ คือการรุกฆาตของจริง เป็นการเดินหมากที่ฉลาดและเลือดเย็นมากของเวียดนาม และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือปฏิกิริยาของกัมพูชาค่ะ กัมพูชาที่แสดงท่าทีแข็งกร้าวกับไทยในเรื่องไม่เป็นเรื่องมาตลอด กลับเงียบเป็นเป่าสากในเรื่องนี้
อ้าว
ไม่กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือประท้วงเวียดนามอย่างจริงจังเลยแม้แต่น้อย
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ทั้งๆที่เรื่องนี้มันส่งผลกระทบต่ออนาคตของประเทศโดยตรงเลยนะ
นี่คือสิ่งที่เผยให้เห็นสมดุลอำนาจที่แท้จริงในภูมิภาคนี้ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าในสายตาของรัฐบาลกัมพูชา การมีปัญหากับเวียดนามเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าการมีปัญหากับไทยหลายเท่า
ครับ
ซึ่งสถานการณ์นี้ตามข้อมูลที่เราระบุมา ได้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงในหมู่ประชาชนชาวกัมพูชาเอง พวกเขารู้สึกว่ารัฐบาลของตนอ่อนแอเกินไปที่ปล่อยให้เวียดนามทำแบบนี้ได้ตามอำเภอใจ
อืม
ตอนนี้สมเด็จฮุนเซนกำลังตกที่นั่งลำบากอย่างแท้จริง เพราะถูกกดดันจากทั้งข้างนอกและข้างในประเทศตัวเอง
ถ้างั้นเราพอจะสรุปภาพรวมของเกมที่ซับซ้อนนี้ได้ว่าอย่างไรครับ
ฝ่าที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ครับ
ขณะที่กัมพูชากำลังทุ่มเทพลังงานไปกับการสร้างเรื่องกับไทย เวียดนามก็ใช้จังหวะนั้นในการเดินหมากครั้งสำคัญที่ส่งผลกระทบต่ออนาคตทางเศรษฐกิจของกัมพูชาโดยตรง เป็นการเช็คเมทที่ทำให้กัมพูชาต้องกลับมาทบทวนท่าทีและนโยบายทั้งหมดของตัวเองใหม่เลยทีเดียว
และสุดท้ายนี้มีอีกหนึ่งตัวละครที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนี้ ซึ่งอาจจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่สุดให้เราได้ขบคิดกันต่อ แหล่งข้อมูลระบุชัดเจนว่า โครงการคลองฟูนันเตโชนั้นได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากจีน
ค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์เส้นทางสายไหมใหม่ หรือ Belt and Road Initiative การที่เวียดนามออกมาสกัดกั้นโครงการนี้อย่างซึ่งซึ่งหน้า จึงไม่ใช่แค่การท้าทายกัมพูชาเท่านั้น
อืม
แต่นี่อาจเป็นการท้าทายอิทธิพลและการลงทุนของจีนในภูมิภาคนี้โดยตรงเลย คำถามที่น่าขบคิดต่อก็คือ หมากกระดานตัวต่อไปของมหาอำนาจในเกมนี้จะเป็นอย่างไร และแรงกระเพื่อมจากการเผชิญหน้าระหว่างเวียดนาม กัมพูชา และจีนที่อยู่เบื้องหลัง จะส่งผลกลับมาถึงไทยในรูปแบบใดบ้าง